จับมือกันไปตลอดตลอดจ้ะ การสร้างรายได้ จะจะยากจะง่ายก็อยู่อยู่ที่เราเนี่ยจ้ะอยู่ที่เราชมกันดู ก็นำทูนที่เรามีนั่นแหละผักทูนอะมาปอก ปอกแล้วก็ใส่ ทำน้ำเละ จะเป็นก้าน จะเป็นก้านอยู่อย่างนี้จ้ะ ว่ารสชาติ อ่อนเค็มนิดนึง ก็เลยมาเติมน้ำปลาจ้ะ ทำเอาไว้ ที่เราเป็นกำลังใจให้กัน อร่อย ขอบคุณนะคะ รสคันอะไรเลยนะคะมันจะหวาน หวานจืดธรรมดากรอบๆทานกับส้มตำก็อร่อยทานกับน้ำพริกกับลาบอร่อยจะเป็นผักเครื่องเคียงอร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆแกงไว้มื้อเย็นค่ะ แกงตอนเย็นแต่ไม่ทานอาหารมื้อเย็นเอาไว้ทาน ไม่เหมือนเผือกเหมือน บอนแกงแล้วจะนุ่ม อันนี้แกงแล้วจะกรอบจ้ะ ก็นำทูนที่เรามีนั่นแหละผักทูนอะมาปอก ปอกแล้วก็ใส่ ทำน้ำเปรี้ยวๆหวานๆแกงไว้มื้อเย็นค่ะ แกงตอนเย็นแต่ไม่ทานอาหารมื้อเย็นเอาไว้ทาน เป็นก้าน ต้นจะเป็นเหมือนเผือกเหมือนบอนนะจ๊ะ แต่เขาต้นเขาจะไม่จะไม่มีรสฝาดรสเฝื่อนรสขมรสคันอะไรเลยนะคะมันจะหวาน หวานจืดธรรมดากรอบๆทานกับส้มตำก็อร่อยทานกับน้ำพริกกับลาบอร่อยจะเป็นผักเครื่องเคียงอร่อยมากต้มให้ทูนเปื่อยแล้วเราก็ ใส่น้ำมะขามเปียกจ้ะ ใส่ซอสมะขาม ซอสมะขามเปียกที่เราเปรี้ยวๆหวานๆแกงไว้มื้อเย็นค่ะ แกงตอนเย็นแต่ไม่ทานอาหารมื้อเย็นเอาไว้ทานเละ จะเป็นก้าน จะเป็นก้านอยู่อย่างนี้จ้ะ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าเป็นยังไงผักทูนนี่ค่ะพาเพื่อนๆมาดูนะคะผักทูน ที่ปลูกไว้หลังบ้านนี่จ้ะ นำมาทำแกง อืม รสสะใจ คล่องคอจ้ะคล่องคอ ชมจ้ะ เนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเพื่อนๆทุกคน ต่างคนต่าง ชมกันเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะ จ้ะ ใส่ลงไปในแกง ปรุงน้ำตาลน้ำปลาตามที่ว่ารสปากของเราชอบที่เราเป็นกำลังใจให้กัน อร่อย ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขในการรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขในการรับ อืม รสสะใจ คล่องคอจ้ะ คล่องคอ ว่ารสชาติ อ่อนเค็มนิดนึง ก็เลยมาเติมน้ำปลาจ้ะ มื้อนี้ก็เฮ็ดแกงพี่น้อง แกงส้ม แกงส้มก้านทูนจ้ะ แกงส้มก้านทูน ไม่เหมือนเผือกเหมือน บอน แกงแล้วจะนุ่ม อันนี้แกงแล้วจะกรอบจ้ะ ชมจ้ะ เนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เพื่อนๆทุกคน ต่างคนต่าง ชมกันเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะ ว่ารสชาติ อ่อนเค็มนิดนึง ก็เลยมาเติมน้ำปลาจ้ะ ชมจ้ะ เนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เพื่อนๆทุกคน ต่างคนต่าง ชมกันเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะ อืม พอดีพอดีพอดี ปิดแก๊สปิดแก๊ส พอแล้ว เปรี้ยวๆหวานๆ แกงไว้มื้อเย็นค่ะ แกงตอนเย็นแต่ไม่ทานอาหารมื้อเย็นเอาไว้ทาน อืม พอดีพอดีพอดี ปิดแก๊สปิดแก๊ส พอแล้ว ต้มให้ทูนเปื่อยแล้วเราก็ ใส่น้ำมะขามเปียกจ้ะ ใส่ซอสมะขาม ซอสมะขามเปียกที่เราพรุ่งนี้เช้านะคะ ไว้ทานพรุ่งนี้เช้า แกง มีพริกแกง วันนี้แกงใส่หมูจ้ะ วันนี้แกงใส่หมู แกงผักทูนใส่หมู ต้มให้ทูนสุก เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าเป็นยังไงผักทูนนี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ ผักทูน ที่ปลูกไว้หลังบ้านนี่จ้ะ นำมาทำแกง ก็นำทูนที่เรามีนั่นแหละ ผักทูนอะมาปอก ปอกแล้วก็ใส่ ทำน้ำ อืม พอดีพอดีพอดี ปิดแก๊สปิดแก๊ส พอแล้ว รสคันอะไรเลยนะคะ มันจะหวาน หวานจืดธรรมดากรอบๆ ทานกับส้มตำก็อร่อย ทานกับน้ำพริกกับลาบอร่อยจะเป็นผักเครื่องเคียงอร่อยมาก ว่ารสชาติ อ่อนเค็มนิดนึง ก็เลยมาเติมน้ำปลาจ้ะ ชมจ้ะ เนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เพื่อนๆทุกคน ต่างคนต่าง ชมกันเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะ ก็นำทูนที่เรามีนั่นแหละ ผักทูนอะมาปอก ปอกแล้วก็ใส่ ทำน้ำ อืม พอดีพอดีพอดี ปิดแก๊สปิดแก๊ส พอแล้ว ที่เราเป็นกำลังใจให้กัน อร่อย ขอบคุณนะคะ จ้ะ ใส่ลงไปในแกง ปรุงน้ำตาลน้ำปลาตามที่ว่ารสปากของเราชอบ มื้อนี้ก็เฮ็ดแกงพี่น้อง แกงส้ม แกงส้มก้านทูนจ้ะ แกงส้มก้านทูน ว่ารสชาติ อ่อนเค็มนิดนึง ก็เลยมาเติมน้ำปลาจ้ะ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าเป็นยังไงผักทูนนี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ ผักทูน ที่ปลูกไว้หลังบ้านนี่จ้ะ นำมาทำแกง ที่เราเป็นกำลังใจให้กัน อร่อย ขอบคุณนะคะ จับมือกันไปตลอดตลอดจ้ะ การสร้างรายได้ จะจะยากจะง่ายก็อยู่อยู่ที่เราเนี่ยจ้ะ อยู่ที่เราชมกันดูที่เราเป็นกำลังใจให้กัน อร่อย ขอบคุณนะคะ ชมจ้ะ เนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เพื่อนๆทุกคน ต่างคนต่าง ชมกันเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าเป็นยังไงผักทูนนี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ ผักทูน ที่ปลูกไว้หลังบ้านนี่จ้ะ นำมาทำแกง ไม่เหมือนเผือกเหมือน บอน แกงแล้วจะนุ่ม อันนี้แกงแล้วจะกรอบจ้ะ อืม รสสะใจ คล่องคอจ้ะ คล่องคอ เติมน้ำปลาแล้ว ความพิเศษของทูนนี่ก็คือต้มยังไงเขาก็จะไม่เปื่อยนะคะ เขาจะไม่เปื่อยจะไม่จับมือกันไปตลอดตลอดจ้ะ การสร้างรายได้ จะจะยากจะง่ายก็อยู่อยู่ที่เราเนี่ยจ้ะ อยู่ที่เราชมกันดูรสคันอะไรเลยนะคะ มันจะหวาน หวานจืดธรรมดากรอบๆ ทานกับส้มตำก็อร่อย ทานกับน้ำพริกกับลาบอร่อยจะเป็นผักเครื่องเคียงอร่อยมาก รสคันอะไรเลยนะคะ มันจะหวาน หวานจืดธรรมดากรอบๆทานกับส้มตำก็อร่อยทานกับน้ำพริกกับลาบอร่อยจะเป็นผักเครื่องเคียงอร่อยมากชอบเนาะ แกงใส่หมู แกงใส่หมูสับ กินง่ายดีจ้ะ ก็นำทูนที่เรามีนั่นแหละ ผักทูนอะมาปอก ปอกแล้วก็ใส่ ทำน้ำ รสสะใจ คล่องคอจ้ะคล่องคอ แกงมีพริกแกง วันนี้แกงใส่หมูจ้ะวันนี้แกงใส่หมู แกงผักทูนใส่หมู